สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากที่ลุงน้ำตาล ไป เดินที่ ดอนหอยหลอดนะครับตลาดดอนหอยหลอดแล้วก็ชายทะเลดอนหอยหลอดตอนนี้ลุงน้ำตาลเนี่ย มาอยู่ที่ ตลาดมหาชัยนะครับที่ สมุทรสาคร ก็ตลาดทะเลมหาชัยเป็นตลาดที่ใหญ่ ใหญ่น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยละ นี่ก็ลุงน้ำตาลเอารถไปจอดทางด้านนู้นแล้ว แล้วก็เดี๋ยว จะเดินเข้าไปที่ตลาดนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวมันโดนยาย
<coughs> นี่นะครับก่อนเข้าตลาดก็จะเป็นสวนสาธารณะถนนคนเดิน ก็ <coughs> มี คนมาพักผ่อนเป็น อ่า จำนวนพอสมควรนะครับแต่เป้าหมายของลุงน้ำตาลวันนี้ไม่ได้ อะไรนะครับอยากมาดูของทะเลที่ตลาดมหาชัยนะครับว่าจะถูกตามสมกับคำเล่าลือหรือเปล่า เพราะว่าตลาดมหาชัยนี่ มันขึ้นชื่อแล้วว่าเป็นตลาดทะเลอาหารทะเลที่ถูก ถูกที่สุดในในบ้านเราละ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ หลังจากไปจอดรถแล้วก็ลุงน้ำตาลก็จะเดินเข้าไปที่ตลาดด้านในนะครับ คนนี้ก็เดินตัวปิวเลย ไป จะไปดูว่าถูกจริงสมคำเล่าลือหรือเปล่า ก็พอเดินเข้ามาก็จะมีของกินอะไรขายอยู่ตามทางเดินที่จะเข้าตลาดนะครับ อ่ะนี่มาถึงแล้วนะครับ ก็ทางเข้าเลยหอย แมงภู่โลละยี่สิบ ตัวใหญ่ๆก็สามโลร้อยเองนะครับ หอยแครงก็โลละร้อยแปดสิบสองร้อย ก็เป็นราคาธรรมดานะครับไม่ใช่ราคาที่ นี่นะครับเข้ามาก็จะมีของทะเลเต็มเลยเดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่า มีอะไร จะสามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง มาครั้งนี้ดีกว่าคนนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างนะครับ ปูม้าตัวใหญ่ๆเลย นี่นะครับปูม้าตัวใหญ่ๆเลยสามร้อยกว่าบาท ก็ถ้าเป็นแถว แถวอ่าตลาดนาเกลือนะครับก็จะประมาณสี่ถึงห้าร้อยนะครับประมาณสี่ห้าร้อยห้าร้อยขึ้น ตอนนี้ก็มีสามร้อย สามร้อยสี่สิบเอง ก็ถูกกว่าตลาดนาเกลือนะครับตลาดลานโพ หอยก็โลละยี่สิบห้าบาทเองนะครับโอเคก็ถือว่าถูกนะครับ นี่นะครับ กุ้งไซส์ใหญ่ๆเลยสามร้อยสี่สิบ สามร้อยแปดสิบบาท อืม นี่นะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลย สามร้อยสี่สิบเอง ไป เดี๋ยวเราไปเดินดูเรื่อยๆก่อนนะครับ เยอะมากเลยครับไปข้างในนู้น เดี๋ยวสะดุดตาอะไร เดี๋ยวจะพาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลขออนุญาตเดินก่อนนะครับ มาเจอนี่นะครับ ปูเนื้อ สามร้อยห้าสิบ สามร้อย สองร้อยห้าสิบเองนะครับ นู่นนะครับ ก็มีหลายไซส์หลายขนาดเลย ราคาก็ไม่แพงนะครับ <coughs>
เรือนะ
ก็ตอนนี้มาเจอหอยแปลกๆนะครับ หอยกระพง
อันนี้หอยกระพง
ลุงน้ำตาลก็ไม่เคยเห็นนะครับ ว่าหอยกระพงเป็นยังไง
ไปผัดกับโหระพาอร่อยนะ
อ๋อ ผัดเหมือนผัดไอ้ผัดหอยธรรมดาเราเนี่ยทั่วไปอะนะ
ใช่ อร่อยนะ ไม่ค่อยมี
อืม ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
นะ เพราะว่าเห็นมันเป็นดองในโหลไหมนี่หอยสด
อ๋อ ครับผม ครับผม เดี๋ยวเดินดูก่อนครับพี่ โซนนี้ก็จะเป็นของแห้งนะครับ ให้เพื่อนๆดูครับ สองร้อยบาท สองร้อยบาท ถูกมากนะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลเดินดูแล้วอาจจะมีติดไม้ติดมือกลับไปนะครับ ถูกมากนะครับร้านนี้
มาดูได้พี่ด้านในมีปลาทูปลาหวานปลาทูแดงก็มีค่ะขายอยู่ อันนี้
ก็ สรุปหลังจากเดินแล้วก็ได้ ของติดไม้ติดมือไปฝากนะครับ คนที่บ้านก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีก ส่วนหนึ่งที่ซื้อมาจากอ่า ดอนหอยหลอดนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนซื้อตอนอะไรนะครับ เพราะว่า ถือไว้เต็มมือไม่มีมือถ่ายนะครับ แต่เดี๋ยวเอาของไปเก็บรถก่อน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศของ อ่าริม ริมคลองด้านอ่าตรงนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้
ไปเดินไป
เดี๋ยวไปเก็บของก่อน
เปิดได้ไหม
ก็นี่นะครับ วางกับพื้นแล้ว ไม่มีมือถือจะ ถ่าย ก็ได้นี่นะครับ แล้วก็ นี่อีก เต็มนะครับ เต็มรถตอนนี้รถนี่เป็นรถบรรทุกเต็มหมดแล้วนะครับ เนี่ย ไปเดี๋ยวเก็บของเสร็จแล้วจะพาเพื่อนๆไปเก็บบรรยากาศ ด้านริมอันนี้เขาเรียกแม่น้ำแม่กลองหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บบรรยากาศอีกนิดนึง ไปนะครับไปเดี๋ยวไปกัน ก็สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลมาเดินตลาด มหาชัยนะครับตลาดทะเลมหาชัยก็ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับนะครับ
ไปต่ออีกเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร
ก็สำหรับ อี พี นี้ ลุงน้ำตาล ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อี พี หน้าลุงน้ำตาลจะไปทำอะไรที่ไหน ไปเที่ยวหรือไปทำงานที่ไหน เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะลงให้ดูนะครับเพื่อ เป็น guideline นะครับว่าให้ guideline เผื่อเพื่อนๆจะตามรอยนะครับหรือ
ในหกร้อยเมตรชิดด้านขวา
คนมีตู้น้ำมันนะคนมีตู้น้ำมันก็ จะได้ ให้ลุงน้ำตาลเป็น guideline ในการซ่อมบำรุงว่าปัญหาแบบนี้คืออะไร แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับตอนแรกว่าจะเก็บบรรยากาศริมแม่น้ำอ่าแม่น้ำตรงนี้เขาเรียกแม่น้ำน่าจะแม่กลองหรือเปล่าไม่รู้นะ ซึ่งมันจะเป็นฝั่งมหาชัยกับท่าฉลองนะครับท่าฉลอม ซึ่ง พอลุงน้ำตาลถ่ายไปเนี่ยมันภาพมันดันกลับหัวครับก็เลยต้องขออภัยจริงๆที่ไม่ได้ ถ่ายภาพบรรยากาศลุ่มน้ำแม่กลองนะครับซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกับมหาชัยกับท่าฉลอม ก็ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับลุงน้ำตาลจะพยายามถ่ายให้ดีที่สุดแล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ